โค้ชเอยบอกแล้วนะครับว่าการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้มีความสำคัญ ดังนั้นใครจะว่าเราขี้เลี้ยงหวงบอลอย่าสนใจเล่นบอลในแบบเราให้มีความสุข ยกตัวอย่างเชเรมี่โดกูนะครับ ถ้าเขาไม่กล้าเลี้ยงบอลหลบคู่ต่อสู้ เขาจะมีผลงานแบบที่เราเห็นไหม อีกฝ่ายเล่นเกมรับอย่างแน่นเลยนะครับ แต่ทำไมสุดท้ายก็มีช่องว่างพื้นที่ว่างให้ยิงกลางประตูจ่อๆเนี่ยนะครับ อีกฝ่ายเพียบเลย ยิงเข้าไปได้ยังไง ก็เพราะว่าโดกูกล้าเลี้ยงบอลหลบคู่ต่อสู้ อีกฝ่ายก็เลยต้องส่งคนไปริมเส้นอย่างน้อยสองคน คนแรกเข้าบอล คนสองซ้อน และอาจมีคนที่สามกรณีถ้าเกิดโดกูหลุดมาได้ เห็นเลยไหมครับ อีกฝ่ายต้องเสียคนถึงสามคนเพื่อปิดคนเดียว มันก็เลยเกิดช่องที่มากขึ้น แล้วทีมอย่างแมนซิตี้เนี่ยโหดอยู่แล้วนะครับ เจาะซ้ายทีขวาทีทำให้อีกฝ่ายเสียสมาธิ พื้นที่กลางประตูก็เลยเปิดมากขึ้น ผลก็เลยอย่างที่เห็น ลองดูสิครับ ยิงกลางประตูทั้งนั้นเลย เราเห็นความสำคัญของการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้หรือยังครับ ดังนั้นอยากเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ โชว์ท่าหลอกเอาเลย สิ่งที่เราได้คือความสุขความสนุกได้ทันที ไม่ต้องรอนะครับ ส่วนสิ่งที่ตามมาเนี่ยก็คือช่วยให้ทีมเล่นง่ายขึ้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าให้เราเลี้ยงอย่างเดียว ส่งบ้างนะครับ เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายจับทางได้ เราลองสังเกตดูนะครับ นักบอลที่เราชื่นชอบ ทีมที่เราชื่นชอบ ไม่ว่าลีกไหนระดับไหนนะครับ จะต้องมีผู้เล่นที่เป็นยังไง จะต้องมีผู้เล่นที่เลี้ยงหลบคู่ต่อสู้เก่งถูกไหม แมนซิตี้ สเปอร์ บาร์เซโลนา ลิเวอร์พูล เชลซี เรอัลมาดริด หรือทีมอื่นๆนะครับ สังเกตป่ะ สังเกตไหมครับว่าจะมีผู้เล่นแบบนี้เกิดขึ้นมากมาย ผลก็เลยมีผลงานที่ดีอย่างที่เห็น แต่ฟุตบอลไทยมันแปลกอย่างหนึ่งนะครับ คือส่วนใหญ่อะสังคมรอบข้างจะไม่สนับสนุนให้เลี้ยงบอล เลี้ยงได้แต่อย่าเลี้ยงเยอะ ส่งบ้าง หวงบอลนู่นนี่นั่น คือเราเห็นอะไรไหม มันส่งผลต่อความคิดและจิตใจ พอจะเลี้ยงบอลทีนึงก็กลัวโดนด่า เชื่อป่ะที่เราไม่กล้าเลี้ยงบอลเพราะว่ากลัวโดนด่า กลัวโดนว่า แล้วเราฝึกเลี้ยงบอลมาทำไม เราฝึกแบบเลี้ยงหลบกลวยเนาะ ฝึกเป็นร้อยเป็นพันครั้งนู่นนี่นั่น สุดท้ายไม่ได้ออกมาใช้ ผลก็เลยเป็นไง มันก็ไม่คล่อง มันก็ไม่กล้าในระดับที่แบบมีความกดดันมากขึ้น ระดับสูงขึ้นที่ฝ่ายจริงจังอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมได้ยินบ่อยนะว่าฟุตบอลต้องเล่นเป็นทีม ผมก็เห็นแต่ละทีมเล่นเป็นทีมกันทั้งนั้นน่ะ แต่อะไรคือจุดที่จะทำให้นักฟุตบอลทุกคนเข้าถึงความสามารถที่แท้จริง ไม่ว่าตำแหน่งไหน กองหลังกองกลางกองหน้าปีกอะไรอย่างเงี้ย หลายคนคิดว่าเลี้ยงบอลมีแค่กองหน้าปีกกองกลางอย่างเดียวใช่ไหม แบ็คกองหลังเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องสามารถเลี้ยงบอลหลบได้ แต่อาจจะไม่ได้แบบบ่อยๆ แต่เมื่อถึงเหตุการณ์ที่สำคัญต้องเลี้ยงหลบได้ต้องนิ่งพออย่างน้อยอ่ะ ใครที่เล่นในตำแหน่งเกมรับอ่ะ กองหลังอะไรอย่างเงี้ย สังเกตว่าคู่ต่อสู้ไล่บีบเราแบบเตะทิ้ง ลนตื่นเต้นถูกป่ะ เพราะอะไร เพราะว่าเราไม่ได้ฝึกกล้าเลี้ยงหลบ ไม่ได้ฝึกเลี้ยงหลบมา อาจจะบอกว่าเออเล่นง่ายๆเป็นไงล่ะ เล่นง่ายๆนะครับ เล่นง่ายๆ แต่ไม่นิ่ง ก็พลาดได้ ที่ผมเคยได้ยินแล้วก็ได้รู้นะครับ คือเชเรมี่โดกูอ่ะ ก่อนที่เขาจะมาอยู่แมนซิตี้เขาก็อยู่ทีมนึงแล้วก็เหมือนกับว่า ผลงานจะไม่โดดเด่นนะครับ แล้วแล้วเป็นไง ก็เลี้ยงผ่านบ้างไม่ผ่านบ้าง เออ จนอะไรครับ จนฝีมือพัฒนามากขึ้น การเลี้ยงหลบหนึ่งต่อหนึ่งนี่สบายเลยอย่างเงี้ย เรียกได้ว่าคู่ต่อสู้จะเข้ากี่ครั้งก็เลี้ยงหลบได้ทุกครั้งอย่างเงี้ย มันไม่ได้เกิดจากการที่แบบเขาอยู่ดูเขาไปเล่นแล้วได้ดีเลยอย่างเงี้ยเขาก็มีพลาดบ้างเลี้ยงติดบ้างจับจังหวะไม่ถูกบ้างกดดัน แต่เป็นไงครับเขาเรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้จนกระทั่งแมนซิตี้เนี่ย ดึงเขาเข้ามาร่วมทีมเป็นไงเขาก็เป็นไง โอ้สบายเลย เคยเลี้ยงหลบมาบ่อยแล้ว ในพรีเมียร์ลีกก็คล้ายๆกันนั่นแหละ แต่อาจจะมีจังหวะบางอย่างที่แบบอาจจะละเอียดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย นี่ขนาดเขาเพิ่งเข้ามาได้ไม่นานถูกว่าแบบ ไม่ได้อยู่กับทีมแมนซิตี้นาน แต่ผลงานเป็นไงครับ เห็นปะ <laughs> เห็นไหมผมอยากให้สิ่งนี้เป็นเครื่องยืนยันเลยนะว่าการเลี้ยงบอลหลบคู่ต่อสู้มีความสำคัญ และเวลาเราต่อยอดในระดับสูงหรือว่าแบบใครไม่ใช่สายเลี้ยงอย่างเงี้ย ก็จะมีความนิ่งในการเล่นบอล เพราะเรารู้อยู่แล้วนี่ ถ้ามาเขาถ้าเขาอะไรถ้าคู่ต่อสู้เข้ามาเราสามารถหลบได้ แต่เราเลือกที่จะไม่หลบ เราจะเล่นง่าย ๆ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้บอลเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นลองกล้าที่จะเลี้ยงบอลหลบคู่ต่อสู้ดูนะครับ ความสามารถที่แท้จริงของเราซ่อนอยู่ในตัวเรา เราแค่ต้องกล้าที่จะแสดงออกมา อย่าไปสนใจคำพูดคนรอบข้างมากเกินไปนะครับ ไม่อย่างนั้นน่ะ เราจะไม่รู้ว่าเรามาเล่นบอลเพื่ออะไร ใครอยากเลี้ยงบอลเลี้ยงเลย